ยังไม่รู้นะครับว่าจะมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ส่งมาจากกาญจนบุรีนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะพระบูชาก็คือเรื่องตรงตรงปลายเกตนะครับ ตรงเนี้ยต้องบล็อกดีๆนะครับ หามุมแกะก่อน อึบ อ่า นี่ขนาดเก้านิ้วนะครับ ตรงซุ้มก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เป็นนี่พระพุทธชินราชนะครับ ตามวกนะครับ ชืบโอ้โหนี่ใส่ขวดน้ำบล็อกไว้ตรงนี้นะครับบล็อกเกตไว้แล้วก็พันหนาๆนะครับลอดตรงใต้ล่างก็จะเป็นดินไทยนะครับนี่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ส่งมาได้นะครับถ้าเกิดทำตามขั้นตอนทุกอย่างที่ผมให้ไว้อะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับแบบนี้ก็เล่นหากันหลักหมื่นทุกรุ่นนะครับรับเช่าทุกรุ่น รอบนี้ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับโทรย้ำทุกขั้นตอนเลยว่าต้องแพ็คตรงไหนอะไรยังไงนะครับเคยมีนะครับส่งมาแล้วแบบเป็นโลหะอย่างเงี้ยเกรดหักก็มีนะครับถ้าถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆอยากจะส่งมานะครับโทรหาผมได้เลยแบบเฮ้ยตอนนี้กำลังจะส่งแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการแพ็คให้นะครับทำตามทุกขั้นตอนก็ส่วนใหญ่จะปลอดภัยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆมีพระเครื่องพระบูชาอะไรเงี้ยส่งรูปส่งไลน์แล้วก็โทรมาปรึกษาก่อนได้นะครับราคากลางๆหรือว่าจะเดินทางมาที่ร้านก็ได้นะครับสุขุมวิทหนึ่งร้อยสิบสามซอยวัดดานสำโรงครับเปิดว่าต้าสำโรงก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็รอดนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ